สวัสดีครับ <clears throat> ตอนนี้เมื่อเปรียบเทียบราคาแต่ละตัวนะครับ ตอนนี้ Bitcoin อยู่ที่ สามหมื่นเก้าพันห้าร้อย นะครับ ถ้าคนไหนคิดว่า Bitcoin ไม่ลงไปต่ำกว่านี้แล้วนะครับ ก็เป็นโอกาสที่จะสะสมได้นะครับ เพราะว่า เอส หนึ่ง นะลงมาเส้นแนวรับนี้แล้วนะครับ ก็พยายามที่จะ test ขึ้นไปที่แถวแถวโซน สามหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย ได้นะครับ ถ้าเกิด เอส หนึ่ง ยืนเหนือเส้นสีขาวๆนี้ได้นะครับ ก็เดี๋ยวจะส่งผลไปยังอ๋อโอเค เอส สี่ เนี่ยพยายามยืนอยู่ในรับ เอส สี่ นะครับเพื่อนๆนะก็คิดว่าน่าจะดึงขึ้นกลับได้นะครับ ส่วน time frame ของ Day ยังยืนไม่ได้มาจนแนวต้านของ Day เมื่อวาน สี่หมื่นสามพัน นะครับ จนกว่าวันนี้จะหลีกเลี่ยงหลีกเส้นนี้ขึ้นไปก็จะ ไต่แบบลักษณะแบบนี้นะครับ ยืนเป็นเส้นสีขาวขึ้นได้นะครับ แล้วก็ไต่ขึ้นแบบนี้นะครับ แต่ถ้ายืนไม่ได้ก็ต้อง sideway อยู่แบบนี้ครับ จนกว่าจะหลีกหนีเส้นนี้สักหน่อยแล้วก็ดึงแท่งเดียวยาวได้เลยนะครับ ตอนนี้ time frame ของ เอส สี่ ยังลงไม่สุด แต่สามารถออกเยื้องๆข้างได้ แต่ time frame อื่นเนี่ยขึ้นหมดแล้วนะครับ ถ้าเกิดคิดว่าราคานี้เป็นราคาที่จุดกลับตัว ผมคิดว่าตัวอื่นๆก็เป็นราคาที่เหมาะสมนะครับ ผมเองก็เพิ่งเข้าไปตัวของ ชิบะเหมือนกันนะครับติดลบอยู่ตอนเช้านะครับ แต่ตอนนี้ก็เริ่มดีขึ้นมาแล้วนะครับ ผมประมาทไม่ใช่ประมาทไปนิดนึง ผมตั้งไว้ที่ สองสองเจ็ดเก้า นะครับ สองสองเจ็ดเก้า ก็ลากลงไปที่แถวๆโซนนี้เลยนะครับ ผมกะระยะไว้แล้วนะครับ ว่ามันจะต้องลงมา แต่ไม่นึกว่าจะลงลึกนะครับ แต่ตอนนี้นะครับราคาที่บาทนะครับแถวๆโซนนี้เลยครับสองแต่เนี้ยจะทำให้หลุดนะครับแถวๆโซนสองสองแปดศูนย์เนี่ยแหละครับแนวรับของชิบะนะครับขึ้นขึ้นลงลงอยู่แนวต้านก็อยู่ประมาณสัก สองพันสามร้อย นะครับเพื่อนๆถ้าเกิดผ่านตรงนี้ได้ก็น่าจะ ขึ้นได้แรงเช่นกันนะครับสำหรับตัวของชิบะอินุนะครับตัวอื่นๆก็เช่นกันนะครับ เช่นของตัว Dogecoin นะครับ Dogecoin ถ้าเป็นของไทยก็สี่บาทหกนะครับเอ่อถ้าเราดูแบบนี้ก็คืออยู่ในกรอบนะครับที่เคลื่อนไหวอยู่แคบๆนะครับเคลื่อนเคลื่อนไหวแคบๆถ้าให้ผมเดาเดาเจ้ามือนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบหลอกล่อนะครับทำให้สุดติ่งกระดิ่งแมวหมายความว่า คือไอ้ทรมานใจสุดๆนะครับ อ่าแล้วก็จะหาจังหวะที่แบบ ขึ้นแรงนะครับ แต่ Dogecoin ก็ดีหมายความก็ดีของ Dogecoin คือถอยตลาดลงแค่ไหน ถ้าเกิดว่ามันลงที่สุดของที่สุดนะครับ มันพร้อมที่จะขึ้นแรงได้ครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าเกิดคุณอีลอน มัสก์ออกข่าวหรือว่าทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับเมื่อก่อนเขาเคยทวิตเตอร์ของเขาเองใช่ไหมครับ แล้วเดี๋ยวนี้มาซื้อทวิตเตอร์ด้วย ผมว่าแรงกระเตื้องหรือว่าพุ่งเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ได้ ถึงแม้ว่าราคาเมื่อผ่านไปมันจะวนกลับมาที่เดิม นี่คือลักษณะนิสัยของ Dogecoin เป็นแบบนี้มาตลอดเลยนะครับ ก็ผมคิดว่าเป็นช่วงที่สะสมของนะครับ โซนโซนราคาแถวๆนี้นะครับ ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ ก็ลองตัดสินใจดูต่อนะครับผมสำหรับตัว Dogecoin สำหรับคนที่ติดดอย ดอยมาเป็นปี ถ้าเกิดคุณตั๋วเฉลี่ยตอนนี้ผมคิดว่าต้นทุนคุณน่าจะลงมาถึงทุนแล้ว นอกจากว่าก้อนแรกคุณยัดไปหนึ่งล้าน แล้วคุณมาตั๋วเดือนละพันเนี่ยแบบนี้มันไม่ลงนะครับเพื่อนๆ น่าจะพลิกเป็นบวกได้นะครับ ผมคิดว่านะครับผมนะ น่าจะโอ้โหนะไปแล้วพูดเป็นตันกัดคำนะครับ โอเคนะครับ ทุกตัวก็จะไปแล้วนะครับ โอ้โหนะครับ นี่ผมพูด Dogecoin ไม่ทันได้ขาดคำเลยนะครับเพื่อนๆ โอ้โหครับผมเรียบร้อยครับไปแล้วนะครับ ผมเปิด future ไปนิดหน่อยนะครับมาตอนเช้า ไปดูด้วยกันนะครับ เป็นยังไงบ้างชิบะผมเพิ่งเปิดไปนะครับ ก็ สองแสนสองร้อยล้านหน่วยนะครับถ้าเงินจริงก็ประมาณแสนนะละอ่าประมาณเงินจริงประมาณสัก ให้ได้ สองแสน หน่วยก็ประมาณเกือบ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 แสนหกนะครับแต่ใช้เงินอยู่ประมาณแปดร้อยดอลนะครับก็มาชิ้นเหลือพิมพ์ๆนะครับผมพร้อมที่จะเอาเงินผมที่มีอยู่ในพอร์ตนะครับผมสามารถโยกใส่เข้าไปได้เลยนะครับส่วนตัว เอ ดี เอ นะครับก็เปิด สี่พัน สัญญาเข้ามา หนึ่งแสน นะครับแต่ใช้เงินประมาณหกสิบเจ็ดดอลนะครับก็ตัวของอีลอนนะครับยังไม่ปิดเลยนะครับขึ้นขึ้นบวกเก้าร้อยลงมาสองร้อย สามร้อยนะครับตัวนี้ก็มันน่าถือยาวนะครับแต่ว่ามือไปปิดมันเสียมากกว่าแต่ถ้าเกิดลงเหลือขาดทุนยี่สิบเอ็ดดอลนี้ผมไม่เสียดายแต่อาจจะเสียใจนิดหน่อยที่ไม่ใกล้ไก่เก้าร้อยดอลก่อนนะครับก็รู้สึกว่าเออไม่น่าเลยนะแต่ก็ไม่เป็นไรเรารับได้ส่วน Baby Doge ขึ้นไปเป็นร้อยดอลก็ลงมาอีกแล้วนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับตัวที่ Star ก็เพิ่งเปิดไปนะครับผมนะครับแล้วก็ตัวของ เอ็น เอฟ ที นะครับผมแล้วก็ตัวของ Dogecoin นะครับ Dogecoin ผมก็เปิดไปนิดหน่อยนะครับประมาณ ห้าพัน หน่วยนะครับถ้าใช้เงินอยู่จริงประมาณ สองหมื่นสามพัน นะครับตอนนี้ก็ใช้เงินประมาณสิบสี่ดอลนะครับผมเองก็เทรด future ก็ไม่คือคือยอมรับตรงว่าของใน โอ เค เอ็กซ์ เนี่ย future เนี่ยผมทำให้อ่าเป็นคอนเทนต์หรือทำให้เพื่อนๆได้ดูนะครับว่าเงินน้อยๆถ้าเกิดว่าเราจัดการหน้าตักได้นะเราก็สามารถที่จะทำกำไรได้เหมือนกันแต่ในระหว่างทางเงินน้อยเกินไปมันก็ทำให้ขาดทุนได้ทันทีนะครับเพราะว่าอำนาจในการต่อรองเราน้อยนะครับแต่ไม่ว่าจะมากจะน้อยถ้าเกิดเรารู้วิธีการนะครับเราก็สามารถที่จะ ประสบความสำเร็จได้นะครับแต่ยังไงก็ถ้าเกิดคนไหนเทรดอยู่ล้างปอดเครียดอย่างโน้นนี้มันเป็นปกติของตลาดอยู่แล้วนะครับผมก็ต้องเจอภาวะนี้ต่อไปนะครับโอเคนะครับก็ลุ้นด้วยกันนะครับหวังว่าราคาบิตคอยน์จะดิดกลับไปที่ สี่หมื่นห้าร้อย นะครับแล้วก็จะตกไปวันนี้ตีว่า สามหมื่นห้าร้อย นะครับ สามหมื่นเก้าพันห้าร้อย นะครับผมบวกสัก สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามเปอร์เซ็นต์ บิตคอยน์จะขึ้นไปที่ สี่หมื่นเจ็ดร้อย นะครับ สี่หมื่นเจ็ดร้อย ดอลลาร์นะครับประมาณนี้นะครับผมคิดว่าน่าจะไปได้นะครับแค่ สามเปอร์เซ็นต์ เองนะถ้าเอาฐาน สามหมื่น สามหมื่นเก้าพันห้าร้อย เดี๋ยวผมก็จะใช้เครื่องคิดเลขนอกบวก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับมีความรู้สึกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ประมาณ สี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อย นะครับก็มีโอกาสมากๆเลยนะครับถึงแม้ว่าตามเซม เอส สี่ ยังยังยังลงไม่สุดนะครับแต่สามารถดึงขึ้นกลับไปเล่นอยู่กรอบบนนี้ก่อนแล้วก็เยื้องเยื้องออกข้างๆ เอส สี่ จะลงต่ำนะครับยังไงก็ลุ้นไปด้วยกันนะครับยังไงก็ลุ้นไปด้วยกันนะครับผมอ่า Dogecoin เนี่ยผลตัวมากผมมีใน spot นะครับอ่า future ผมผมไม่ค่อยเทรดนะครับ future ผมไม่ค่อยเทรดเพราะว่าผมผมจะไม่ได้เล่นทุกตัวนะครับแต่ทุกตัวที่เล่นตัวเล็กๆขำๆเนี่ยก็คือเป็น story ให้กับเพื่อนๆได้ได้ฝึกเทรดนะครับผมนะข้อยังไงการลงทุนความเสี่ยงคลิปนี้ก็ทำขึ้นมานะครับเป็นเพียงแค่อ่าให้ความรู้นะครับในเรื่องของกราฟแล้วก็การ เราต้องมีการประเมินการการคาดการณ์นะครับผมนะแต่ละวันผมไม่สามารถที่จะมาบอกทุกคนได้นะครับว่าไปตรงนู้นตรงนี้นะครับเพราะผมเองก็มีทั้งกำไรและก็ขาดทุนแต่ผมก็รับได้ในตัวที่ผมเป็นอยู่นะครับผมโอเคครับคลิปนี้ก็ลุ้นนะครับลุ้นว่า Bitcoin จะดิดกลับได้นะครับ Bitcoin ตรงนี้ตามเฟรมหนึ่งเนี่ยลงมาเส้นแนวรับนะครับอยู่โซนนี้เลย อยู่เทอนี้เลยนะครับคลิปแรกเสียงวี่วี่นะครับเพราะว่าเพิ่งตื่นนะครับผมโอเคตอนนี้ได้กินกาแฟไปแก้วนึงแล้วนะครับผมประมาณนี้นะครับนี่คือเส้นแนวรับนะครับส่วนนี้นะครับจะเป็น price action เกิดนี้แล้วก็รออีกสิบนาทีแท่งใหม่เกิดขึ้นจะเป็นจุดกลับตัวหรือไม่ตามที่ผมคาดการไว้นะครับก็ลองดูนะครับเพื่อนๆลองดูนะครับผมอ่านี่คือโซนนี้เลยนะครับนี่คือแนวนี้ อ่าจะเป็นลักษณะ pattern เป็นสีเขียวตามที่ผมคาดคิดหรือเปล่านะครับจะเป็นแบบนี้ ปั๊บแล้วก็แท่งใหม่เป็นแบบนี้ตบแท่งนี้เลยนะครับนั่นหมายความว่าเท่าไหร่นะครับผมรอแท่งประมาณสิบเอ็ดโมงนะครับผมนะ นะแท่งใหม่อาจจะเป็นตบเป็น สามหมื่นเก้าพันแปดร้อย ได้นะครับเพื่อนๆนะครับก็อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้เราต้องรู้จักประเมินนะครับสถานการณ์แล้วก็การคาดหวังนะว่าเราจะทำไงนะครับถ้าเกิดเราได้ปลายไส้แบบนี้เราจะอยู่ยังไงหลุดมาตรงไหนเราขายทิ้งประมาณนี้นะครับหวังว่าให้มันขึ้นไปนะครับหวังว่ามันขึ้นไปนะครับ dogecoin ทำไมกระตุกเมื่อกี้ครับผมเดี๋ยวดู dogecoin หน่อยนะครับ มีการกระตุกของราคานะครับผมพูดไม่ทันขาดคำเลยระหว่างที่ผมทำคลิปอยู่นะครับเพื่อนๆนะครับอ่านี่แบบนี้เราไปสามารถไปเปิดออเดอร์เพิ่มได้เลยนะครับโอเคครับ dogecoin น่าจะบินแล้วนะครับเดี๋ยวทุกตัวน่าจะตามนะครับก็ลุ้นกันต่อไปนะครับลุ้นกันต่อไปครับผม เดี๋ยวนิดนึงนะครับมีตัวไหนเพื่อนๆที่อยากให้ผมดูให้นะครับก็เดี๋ยวแจ้งไว้นะครับแต่ dogecoin ไปแล้วเดี๋ยวผมจะดูตัวของชิบะไปด้วยหรือเปล่า อ่าชิบะเข้าไปนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูหลักคิดของชิบะหน่อยนะครับเพื่อนๆถ้าเกิดว่ากรณีเราเปิดถูกทางนะเดี๋ยวนะชิบะตอนนี้บวกอยู่ที่สองดอลนะครับ ชิบะถ้าเกิดเหลือศูนย์ สามตัว เอ ดี ก็ลงหนักนะ ศูนย์จุดหนึ่งสองสาม ศูนย์สามตัวใส่เลขหนึ่งเข้าไปนะครับชิบะก็จะโตไปเป็น หนึ่งหมื่น นะครับ หนึ่งหมื่นห้าร้อย ดอลลาร์นะครับเดี๋ยวผมจะต้องเติมเงินของตัวของ เอ ดี ก่อนนะเดี๋ยวมันจะล้างพอร์ตนะครับเหลือประมาณหนึ่งร้อยอ่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะล้างพอร์ตสำหรับตัวหกสิบเจ็ดดอลลาร์นี้นะครับเดี๋ยวผมต้องรีบโยกเงินก่อนนะครับสวัสดีครับผม